จุงกระแม่พ่อกลุ่มเนี่ยครับผมสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกคนครับคลิปดักหนูมาแล้วนะครับผม นี่ก็ไปหาตะเวนหาที่ดักหนูตั้งนานพี่น้องตั้งสองสามชั่วโมงเลย เพิ่งเจอครับ โอ้ย หาตั้งนานพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เจออยู่สองรูครับผมตรงนี้ฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูครับ เอาใบไม้มาปิดไว้ครับผม งงมากเลย ทำไมถึงเอาใบไม้มาปิดไว้ครับใบหญ้าครับ นี่ครับ เนี่ยเอาใบไม้เอาใบใบหญ้ามาปิดไว้ครับผม ฝีมือคนบ่ หรือยังไง ไม่แน่ใจครับ แปลกมากเลยครับผม นี่เอาใบหญ้ามาปิดไว้ครับผมไปเดี๋ยวใส่เลยครับผม อันนี้ผมใช้เหยื่อปูนานะครับผม สังเกตว่าทางมันจะมาทางนี้ครับ โอ้โหดีด เอาละเรียบร้อยครับผม รูที่สองครับ รูที่สองครับนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะดักไว้ตรงนี้นะนี่นะตรงเนี้ย อันนึงแล้วก็ ฝ้าฝั่งนู้นอันนึงนะครับผมไป เอาละ ผูกกันครับ มีผูกนี่หายครับผม เคยเดินดึงเข้ารูครับ ดีที่ว่าผูกเชือกไว้ครับ อย่างนั้นหายแน่นอนครับ ขอแต่งนิดนึงครับ เอาละ เสร็จเรียบร้อยครับ แหวกเข้ามาดูข้างบนครับ โอ้โหมีรอยกัดกระจายเลยครับผมนี่ครับ กัดต้นไม้ใบหญ้ากัดกิ่งไม้ครับกัดต้นสัตว์เสือครับ ผมเลยใส่ไว้อันนึงครับผม คุณครับ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงครับผม จุงกระตอนเช้าครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม มาดูกับดักหนูครับใส่ทั้งหมดได้หกอันนะพี่น้องบ้านผมนี่คือหาหนูไม่ค่อยมีนะครับมันมันหายากนะครับ เอฟ ซี ก็บอกว่ารอดูเอรัวๆเลย หาหนูอะไรนะครับผมก็จะพยายามหาให้ได้ทุกวันนะพี่น้องแต่ว่าค่อนข้างจะหายากอยู่แต่ก็หาได้ก็ได้ใส่ที่นี่แหละทีละสี่อันห้าอันอันนานจะเจอหมายเยอะๆนะครับ อ๋อ กองมูลไส้เดือนผมนึกว่าขุยหนูไปไปดูกันเลยครับผม ไอ้ตรงนี้ที่ผมลงไปในคลิปนะครับเออลงไปใน เพจเมื่อคืนนี้นะครับบอกว่า เจอหนูมันกัด ต้นสาบเสือนี่เต็มเลยนะฮะ ก็มีคำวิจารณ์ต่างๆนานาครับ ไม่รู้ว่าจะติดไหม นะครับผม เหมือนไม่ติดเว้ย เฮ้ยมันลั่นทุกคน เฮ้ยลั่นแต่ไม่ดีดเว้ย เอาไม่ดีเฉย <laughs> เอาเอา ไม่ดีดครับ นี่ครับโอ้นี่เพิ่งมาดีดไม่ทันเลยอาทิตย์ <laughs> ไม่ดีดครับผม แหวหนึ่งครับ มีตัวนะมีตัว กว่าจะหาเจอครับ ไอ้สองนี่นะครับ ไอ้สองไม่กินครับผม ไอ้สองไม่เข้าครับ อ๋อ นี่ครับอันที่สามครับนี่ครับตรงนี้ครับที่เป็นประเด็นครับ มีรอยหักไม่รู้จะเข้าไหม โอ้โหไม่เข้าครับ ไม่เข้าหรือไม่ดีด เอ้า บ่วงขยับนะครับ โอ้มันอันนี้มันลึกเกินพี่น้อง นี่ครับ มันถอยมันลึกเกินครับมันไม่ดีดครับ แต่ตอนใส่ผมไม่ได้ใส่ลึกขนาดนั้นนะ ใส่เป็นปิ่มเลยครับ เอ๊ะมันยังไงเนาะเดี๋ยวต้องปรับใหม่ครับ เอาแล้วครับมาถึงแล้วครับผม มา ตรงนี้อีกสองอันครับ ไหนว่าโอ้นี่ผมทำสัญลักษณ์ไว้ เป็นทางหนูครับ ทางหนูอ้าวไม่เข้าครับ ไม่เข้านะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บ ทางหนูผ่าน ตรงนี้ล่ะ โอ้โหอันนี้ก็ไม่เข้าครับ เนี่ยหอยครับ ไม่เข้าครับเนี่ยใส่เป็นปิ่มนะครับผม เอาละครับผม ถึงเรากลับบ้านแล้ว กลับทั้งหมดหกอันครับ นี่ฮะแบบนี้นะฮะ หกอัน ทำงานอยู่สองอันนะครับผม แต่ไม่แต่ไม่ดีดนะครับผม มันไม่อันนี้เพราะว่าผมก็อันนี้แล้วนะ อะไรนะเขาเรียกว่านะ ขยับผมอาจจะขยับไม่ดีครับไม่ไม่ได้อยู่ปลายๆ มันทำเลยมันเลยไม่ลั่นครับผม ก็เอาไปปรับปรุงไปแก้ใหม่ครับ โอเคครับผม <laughs> ขออภัยที่ไม่ได้แต้มครับขออนุญาตลงเนาะ นะเผื่อจะมีคำแนะนำจาก เอฟ ซี ครับเพราะว่า ผมไม่ใช่ เซียนดักหนูนะครับผม บอกเลยถ้าเรื่องหนูนี่ผมไม่ไม่เก่งเพราะบ้านผมมันไม่ค่อยมีมีแต่ตอนเด็กๆครับประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเยอะอยู่ ครับยี่สิบกว่าปีที่แล้วเยอะแต่ตอนนี้มันมันหายไปหมดแล้วมันด้วยสารเคมี แล้วก็ทุกๆอย่างครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปหาหมาย หาเหนื่อยหาหมายใส่ที่ใหม่ครับผม ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับวันนี้จะหาแบบใส่หนูรัวๆเลยครับผม